สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ อยู่กับอาจิแล้วก็รายการป้ายยาพาเพลินค่ะ วันนี้อาจิสั่งสินค้ามาอีกแล้วค่ะ จากช่องทางออนไลน์ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าชิ้นนี้เป็นอะไรค่ะ ช่วงนี้ของเล่นอาจิเยอะมากเลยค่ะ แต่ในการซื้อแต่ละครั้งเราจะคำนวณด้วยว่าสิ่งของหรือสินค้าที่เราต้องการซื้อมาใช้อะไรบ้าง ใช้อะไรได้บ้าง คุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหม นี่ มาให้ดูด้านหน้าตรงนี้ ตรงไหนดี อ่ะ อันนี้ นี่ค่ะ โยนไปเลยแล้วกัน ก็จะเป็นนี่เลย โคมไฟตั้งโต๊ะค่ะ แต่จะบอกว่าดียังไง มีอะไรฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันค่ะ ตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้จะบอกว่าเหมือนโดนมัดมือชก ทีมงานสั่งมา แต่เราก็ได้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยต้องซื้อมาไว้ใช้ มาเป็นแบบนี้ โอ้ เป็นสีชมพูมาเลยค่ะ อ่า ที่บอกไปว่ามีฟังก์ชันอะไรมาบ้างก็นี่ค่ะ มีรีโมทคอนโทรลมาด้วย วางไว้ตรงนี้เลย อ๋อ เขา เขาไม่ใช่แค่โคมไฟอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ นี่ แบบนึงนะ ให้ดูหมด อุปกรณ์ทั้งหมดก่อน ก็จะมีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาจีนเนาะ แล้วก็จะมีแท่นวาง นี่ก็จะเป็นถุงอุปกรณ์ อ่ะ เดี๋ยวเราวางอันนี้เก็บแยกไว้ อ่ะ นี่ค่ะ วางตรงนี้แล้วกัน จะบอกว่าได้มาในราคา รวมส่งแล้วค่ะ ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ นี่ รวมหมดนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเอานี้เก็บมาวางฝั่งนี้ มีรีโมทคอนโทรล ตัวนี้ก็ดูก่อนนะว่ามีถ่านมาไหม เดี๋ยวเราจะได้ลองใช้รีโมทด้วย แต่ถ้าดูจากแผ่นใสตรงนี้แล้วนะ เขาน่าจะมีถ่านมาด้วย เราดึงออกได้เลย เราอยากแกะดูอะ อยากแกะดูมากเลย ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวค่อยแกะ แต่เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน นี่ค่ะ ตัวไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือชิ้นนี้โคมไฟตั้งโต๊ะค่ะ จะบอกว่าสามารถเสียบปลั๊กไฟเป็นแบบสองหัวหรือสามหัวก็ได้ค่ะ ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องเลย แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี อีก สอง ช่องค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันให้เรากดตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ เสียบไฟกันค่ะ น้องๆ หนูๆ ท่านใดที่รับชมช่องอาจิอยู่ค่ะ จะบอกว่าให้อยู่ในสายตาของผู้ปกครองด้วยนะคะ เวลาที่เราต้องการเสียบไฟแบบนี้ สายไฟดูหนาใช้ได้ค่ะ นี่ เราเสียบตรงนี้ไป แล้วก็กดเปิด จะมีไฟตรงนี้ขึ้นค่ะ แสงสีน้ำเงิน นี่จะมีแบบนี้ นี่ ปุ่มทางด้านขวามือของอาจีค่ะ ตรงนี้เป็นการปรับไฟ สามารถปรับแสงไฟได้ สาม สีค่ะ มีสีวอร์ม สีขาว จะมีสีขาวสว่างกับสีขาวแบบปกติเนาะ แล้วก็เวลาใช้งานตอนกลางคืนค่ะ นี่กดปุ่มนี้เพื่อเราจะเสียบช่องเสียบ ยู เอส บี แบบง่ายๆค่ะ ก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลค่ะ เวลาเราใช้งานกับห้องลูกๆหลานๆของเราค่ะ เราสามารถเปิดปิดแสงให้เขาได้เองเลย ปิดแบบนี้เลย นี่ แล้วก็จะมีในปุ่มสีเขียวที่เป็นปุ่มปิดเปิด ยู เอส บี นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย แสงไฟจะขึ้น แล้วก็จะดับไปแบบนี้ค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มแสงใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะ ใช่ใช่ อันนี้ใช่เลย จะมีเพิ่มแสงลดแสง เวลาเด็กๆเพิ่งย้ายห้องไปใหม่ๆแบบนี้ค่ะ แนะนำเลย เพราะว่าเขายังต้องการความอบอุ่นจากครอบครัวเนาะ เราก็ใช้ไฟตัวนี้ค่ะ สามารถเปิดแสงลดแสงเพื่อให้เขารู้สึกว่าเรายังอยู่กับเขาอยู่ เขาก็จะได้นอนได้สบาย แล้วก็มาที่เป็น ยู เอส บี ค่ะ เรามาลอง ยู เอส บี กัน ไอ้ ไอ้ที่ ห้าสิบ เมตร สามสิบ เมตร หกสิบ เมตรอะ อันนี้อาจีไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราค่อยมาลองเล่นกัน กดเปิด จะใช้ช่องเสียบ ยู เอส บี ดูค่ะ แล้วก็เสียบชาร์จ วิใช้งานได้นะ มองเห็นไหม แป๊บนึงเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นแสงสีเขียวๆขึ้น เห็นไหมเอ่ย ว่ามันชาร์จแล้ว นี่ใช้งานช่องเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วย แถมยังสามารถเสียบปลั๊กได้อีกตั้ง สี่ จุด จะหาตัวไหนเสียบให้ดูดีเนาะ อ๋อ ใช้เป็นตัวนี้ อ่ะ ได้ได้ได้เลยค่ะ นอกจาก ยู เอส บี ตรงนี้แล้ว เราก็กลับมาใช้ด้านนี้ เสียบปลั๊กลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมเอ่ย เป็นแสงสีเขียวเหมือนกัน จะบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ แต่จีได้มาในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็ยังถือว่าเอานะ เราได้มาลอง เราได้มารีวิวเนาะ แถมยังมีรีโมทคอนโทรลให้เราใช้งานได้แบบง่ายๆด้วยค่ะ เรียบร้อยกับการรีวิวโคมไฟตั้งโต๊ะค่ะ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็พร้อมหัวปลั๊กค่ะ ที่สามารถเปิดปิด แล้วก็กดปุ่มด้านนี้เพื่อปรับแสงได้ค่ะ แล้วก็เปิดไฟของช่องเสียบ ยู เอส บี จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญตรงนี้ยังสามารถใช้งานกับการแต่งหน้าหน้ากระจกได้ด้วย หรือจะทำเป็นคอนเทนต์ค่ะ ใช้แสงสว่างจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยที่เราไม่ต้องต่อไฟใดๆทั้งสิ้นเลย ใช้อันนี้จบที่เดียวเลยค่ะ อาจิซื้อจากนี่เลยค่ะ Shopee ค่ะ และสั่งซื้อกับร้านนี้ค่ะ เช็คดูโปรโมชั่น ดูคูปองกันด้วยนะคะ เผื่อจะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ จะบอกว่ามีถูกกว่านี้แน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการรีวิวสินค้าค่ะของอาจิ หรือต้องการติดต่อให้อาจิรีวิวสินค้าสามารถทักไลน์ไปได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ